นี่อยู่กับผม MonDEV นะครับวันนี้จะมาสอนทำ ตัวหนังสือในเกมหรือว่าฟอนต์แบบนี้นะครับเนี่ยตามรูปนะครับได้ตามวิดีโอที่ขึ้นนี้นะครับเนี่ยมันจะดูแปลกๆตานะครับเห็นไหมครับใหญ่กว่าเดิมนะครับ ดูเท่ด้วยครับส่วน วิธีทำก็ เราจะมาสอนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ ให้เราทำการหา ไฟล์ตัวเกมนะครับที่เราก็ได้ทำการติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยให้ทำตามนี้เลยครับกด property แล้วไปแล้วกด open file location นะครับ จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ หรือหาโฟลเดอร์ที่เก็บตัว PB ที่คุณติดตั้งไว้นะครับ ให้เข้าไปที่เกม Data นะครับแล้วก็แอปแล้วก็ pbth นะครับ ในส่วนนี้จะขึ้นมาไฟล์เยอะแยะเลยนะครับเห็นไหมครับให้เข้าไปที่ ฟอนต์นะครับโฟลเดอร์ชื่อ ฟอนต์นี่ครับจะเห็นว่ามีไฟล์อยู่3ตัวนะครับ ให้กดลบไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจมันนะครับกดลบไปเลย delete กด yes แล้วให้ทำการ เข้าเกมฮะ แค่นี้มันก็ จะเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับตัวหนังสือ ง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยาก มาดูกันในเกมนะครับเนี่ย เห็นไหมครับจะเห็นว่าไอตัวสกอร์ข้างบนนี่ กับเวลานี่ อักษรมันจะดูใหญ่ๆขึ้นนะครับแปลกๆขึ้นครับแล้วก็ไอ้ตรง HP นะครับเลือดกับ ไอ้ตรงกระสุนปืนนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ